สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมงแล้วเนาะหมิวนะคะ ตื่นตั้งแต่7โมงนะคะ ตอนนี้ เอารถนะคะมาให้เขาใส่เบรกนะคะ มารอบที่แล้วเนาะ รอบที่แล้วนะคะ เขานะ
ลืมใส่อะไรสักอย่างนะคะ ตรง ท้องรถนะคะ ข้างล่างท้องรถนะคะเพื่อนๆมิกะก็เลยให้เขามาดูให้นะคะ เขาก็ ใส่ให้คืนวันนี้นะคะ นี่เลย
ตอนนี้เขาขับรถเข้าไปด้านในแล้วนะคะเพื่อนๆมารอบที่แล้ว มีกะมาเปลี่ยนเบรกใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนพวกน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขาน่ะ ลืมใส่อะไรสักอย่างนะคะ กลับคืนมิกะเขาเปลี่ยนล้อรถไง เขาก็เลย ตรวจดูนะคะ ก็เลยโทรมาบอกเขาว่าเนี่ยเธอลืมใส่ไอ้นั้นกลับให้ฉันคืนนะโน่นนี่นั่นบลาบลาบลานะคะ เขาก็เลยโอเค งั้นเอารถมา เดี๋ยวเขาจะทำให้นะคะ วันนี้ก็เลยได้วันนี้ หนาวแล้วนะวันนี้ Miinus kuinka paljon, kuinka monta? ติด-11แล้วก็ถนนลื่นด้วย เดินไปพริสมาเหมือนเดิม ไปนั่งรอ <laughs> ดื่มกาแฟ โคตรหนาวเลย ใส่กางเกง2ตัวนะ แบบ เสื้อก็3ตัว <laughs> เพราะว่าหนาว หิมะลง นี่มืดนะ นี่8โมงเช้านะคะ8โมงเช้า ถนนลื่นด้วย พรุ่งนี้ทำงานวันสุดท้ายเราก็จะไป เที่ยวเอสโตเนียนะคะ ไปนอนนู่น2คืน นอน หวังว่าจะ ไม่มีลมนะคะ ตอนขึ้นเรือเนาะ ไม่มีลม เหมือนไปหมิวจำได้ตอนรอบไหน ไม่รู้อะตอนนั้นแบบพายุเข้าแบบลมแรงมาก แล้วคนในเรือพากันอ้วก พากันอ้วกเต็มเลยอะ เด็กน้อยพากันอ้วกเต็มห้องน้ำเลย พากันถือ ถุงคนละอันคนละใบ อ้วกนะคะหมิวก็อ้วก วิ่งอ้วกจน หมิวบอกว่าเอ้ยอย่าเจอแบบนี้อีกเลย มีไหวนะคะ นู่นเราจะไปอยู่ที่พริสมา ตรงนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็นั่งรอ ให้เขาโทรมา ตอนนี้ไปสั่งกาแฟแล้วนะคะ มีกะถอดเสื้อแล้ว มีกะถอดเสื้อแล้วนะคะ หนาวมากเลย ก็นู่น ตอนนี้นะคะ ก็เขาโทรมาแล้วนะคะ บอกว่า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆมิวก็เลยมาเดิน ซื้อของ พริสมาหน่อยนะ Tämä on jos vessakipiä.
Joo, sinne voi laittaa kuuma vettä.
Mutta tämä helpompi. Likainen. ไม่มีสีแดงเหรอ มีบอกว่าไม่มีสีแดงเหรอ เจอสีแดงนะคะ เยี่ยวรู้ <laughs> เวลาเป็นประจำเดือนอะ นี่ Tämä sama meidän asukat tämmönen <laughs> Pieni ลายตาตัน อันนี้เหมือนที่ทำงานเลยนะคะ ลูกค้า เป็นแบบนี้เนี่ย ไว้ใส่แขน ปะ
Haluatko sen tämmöisen vai?
สีนะคะ สีขาว สีขาวกลัวมันเปื้อน Meillä ei ole tämmöisiä, no. Eikä punainen.
Ei.
ไป มาริเมโก ใส่ไอติม ใส่ ลูกอมอะไรเงี้ยปะ ของเยอะนะคะ อันนี้สวยนะ แก้ว กรรไกร ของขายเยอะมาก อันนี้แตง ไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะ ช่วงนี้เบื่อกินเนื้อหมู พวกเนื้อสัตว์เนื้ออะไรเงี้ยเยอะมากเลย
Kotiin.
อยากกินพวกน้ำพริกอะไรเงี้ยนะคะ กินเนื้อสัตว์จนเบื่อแล้วอะ ดูได้มาแค่นั้น ปลารสนะคะ อันนั้นอบแล้ว
Lohta ottaa, merilohta. Jos vaikka jonkun kilon verran varmaan.
Saako se olla pyrstöstä?
Saa olla.
เพื่อนๆค่ะพริสมานะข้าวเนี่ยที่มิวไปถ่ายแถวบ้านเนาะ S Market นะก็9ยูโรกว่านะคะ ที่นี่8ยูโร99เนาะ แต่ละที่ขายราคาไม่เหมือนกัน อันนี้5กิโล ข้าว ตอนนี้นะคะก็กลับบ้านแล้วนะคะ 9:30นะคะเพื่อนๆเสร็จไว เราคิดว่าจะหลายชั่วโมงแต่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเสร็จเนาะมิวก็จะกลับไปบ้าน ไปหาอะไรกินนะคะ แล้วก็เที่ยง 40ออกจากบ้าน วันนี้ขับ4รอบเลย4รอบ6รอบเลยนะคะวันนี้ ถึงบ้านแล้วนะคะ หิมะลง <laughs> หิมะลงค่ะวันนี้ พายุลมแรงมากเวอร์ เฮ้ย ว้าย ดูว้ายหนาว นี่ ถึงบ้านแล้ว กวาด <laughs> กวาดหิมะ ดู ชินะกินไก่ไหม
ฮะ
ชินะกินไก่
นี่
โอ้โห เพื่อนๆค่ะดูนะคะ อุบัติเหตุนะคะ มิกะกลัวตอนนี้ไปทำงานนะคะนู่นเจอ รถนะคะอุบัติเหตุเลยนะคะนู่นประสบอุบัติเหตุ เมื่อกี้ขับกลับมาโอ้โห ลื่นมากเลยพรุ่งนี้จะไปเปลี่ยนล้อรถ ตอนนี้เลิกงานแล้วนะจ๊ะ 3 ทุ่มนะคะเพื่อนๆค่ะ มิกะก็กำลังจะ ทำความอุ่นรถนะคะ มิวก็จะไปละ นี่เลย วันนี้ บิน ใบเสร็จเงินเดือนออกนะคะ เจ็บใจมากเลยหักภาษีไปตั้ง800ยูโรโอ้โห เดือนนี้เสียใจมาก เงินเหลือนิดเดียวเองอะ โดนหักภาษีลืมเปลี่ยน ภาษีอะคือเราทำเยอะเยอะเกินอะเยอะเงินที่เราระบุไว้นะคะ เลยโดนหักมิวตั้งหงิดใจตั้งแต่เดือนที่แล้วอะ มิวคิดว่าเอ้ยทำไมเงินเดือนกูเหลือน้อยจังเลยอะไรเงี้ย มาเดือนนี้ป๊าด เอาไปกินตั้ง800ยูโร คือเยอะมากเลยอะ 38% ปกติมิวจ่ายประมาณ 12.5% เนาะแล้วมันเกินที่เราใส่ไว้ต่อปีอะสมมุติถ้าเราใส่ 25,000 ใช่ไหม แล้วเราทำเกินไป 30,000 ยูโรอะไรเงี้ย มันก็หักไป38ใช่ไหมคะ นั่นแหละ 38% อะคือเยอะมากเลย เครียดเนี่ยปวดหัว ตอนนี้นะคะก็ สามทุ่ม 16 นาทีแล้วเนาะ มิกะกำลังอบปลาอยู่นะคะ นี่เลยปลาแซลมอนนะคะว้ายนี่เลยค่ะ เดี๋ยวมิวจะมาตำน้ำจิ้มก่อนนะคะเพื่อนๆ กินกับปลา น้ำจิ้มเมี่ยงนะคะ นี่ไก่ที่ซื้อมาเมื่อเช้า ไปซ่อมรถนะคะ กินมาม่าเลยเจ็บใจ โดนหักภาษีไปตั้ง800 800 <laughs> 800 ยูโรกินมาม่า <laughs> เจ็บใจนะคะ เงินเข้ากระเป๋าแค่นิดเดียวเอง นี่เลยนะคะ เส้นหมี่นะคะมิวอยากกินเนาะ นี่นะคะ ห้ามทำกับข้าวเกิน4 ทุ่มนะคะ เพราะว่าเสียงดังรบกวน ชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ ที่บ้านมิวนะ
ที่ฟินแลนด์นะคะ หักภาษีโหดมาก สมมุติถ้าเราทำโอเยอะหรือว่าทำงานเยอะอะไรเงี้ยนะคะ ภาษีนะคะ ก็เอาไปกินหมดนะคะ มิกาบอกว่าไม่แนะนำนะคะ ให้ทำงานเยอะนะคะ มิวก็ไม่ได้ทำโอทำอะไรนะ มิวนะคะ ลืมไปเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์ที่เราเปลี่ยนใส่ไว้ต่อปีอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือสมมติถ้ามิวปีหนึ่งเนาะ มิวใส่ไปประมาณ 25,000 ยูโร แต่ปีนั้นนะคะ เราทำเกินมาสมมุติว่าเกินมา 5,000 ยูโร อย่างเช่นเราทำ เกินมา 30,000 อะไรเงี้ยมันก็เท่ากับเราต้องจ่าย 38% สมมุติถ้าไม่เกิน 25,000 ยูโรเงี้ย เราก็จ่ายแค่ 12% อย่างเงี้ยค่ะโอ้โหดมาก จ่ายเยอะมากเลยนะคะ <laughs> ไม่มีเงิน ไม่มีเงินเลย ไม่มีเงินเข้ากระเป๋าเลยทีนี้เดือนนี้นะคะ กระเป๋าหดเลยนะคะ เดือนหน้าก็รอดูนะคะ น่าจะเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันยังเปลี่ยนไม่ได้
ตอนนี้ปลาสุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยจ้า เนี่ยปลาชิ้นหนึ่งเนี่ยประมาณ10 ยูโรนะคะ ก็ไปซื้อมาเมื่อเช้าตอนที่เอารถไปเข้าอู่มานะคะ นี่เลยมิกะชิมน้ำจิ้มแล้วบอกว่า เผ็ดสะใจมากแบบ 100% นี่ กิน
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ เราก็กำลังจะแพ็คของนะคะไปเที่ยววีโรนะคะ นี่เลยจะไปเที่ยวเอสโตเนียเนาะ นี่เลยนะคะ ก็ใส่กระเป๋า ไปนะ ใส่เสื้อผ้าด้วยกันกับมิกะเนาะนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ อันนี้นะคะก็เป็นวิตามินนะคะ ที่เราเอาไปด้วยนะมิกะก็แพ็คเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไปกี่วันเราก็แพ็คไปนะคะ ก็กิน2คนเนาะประมาณนี้เลยจ้า
ตอนนี้กำลังต้มไข่ กับหม้อหุงข้าวนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลย ก็จะเอาไปด้วยอ่ะ ขี้เกียจต้มน้ำต้มนี้เลยเร็วดี นี่ ประมาณนี้นะคะ